รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย Canon อี โอ เอส เซเว่น ดี Mark ทู Canon Delighting your always All New Nissan X-Trail
เช้าแรกของการอยู่ที่เกาะพระทองครับ ก็ตั้งซุ้มบังไพรไว้เมื่อวานนี้ วันนี้จะเข้าไปใช้บริการแล้ว หวังว่าจะได้สุดยอด ภาพนกตะกรุม <laughs> อย่างที่ไม่เคยมีใครได้มาก่อนสำหรับรายการเราโดยเฉพาะ เฮ้ยสายแล้ว <laughs> ทำอะไรอยู่เนี่ยนี่หกโมงครึ่งหน่อยๆนะ เพนดีกว่าบารมี ว่ะเราจะทิ้งแคมป์ไปแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว สายๆเที่ยงๆกลับมานะ
ใช่เอาน้ำติดไปดื่มด้วยพี่
อ่ะ ไปครับขึ้นเลยดีกว่า
น้ำ
เอามาแล้ว
นกมาแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้อยู่ตรง ชายขอบอีกฝั่งตรงข้ามกับที่เราซุ่ม ถัดออกไปตอนนี้มาดูลาดเลาเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย น่าจะลงมาหากินตรงชายน้ำด้านหน้าที่เห็นบินมาตอนนี้มีมาสามตัว อ่าอีกสองตัวเนี่ยต้นไม้บังอยู่เพราะว่าเราอยู่ต่ำกว่าเขา
อยู่ที่หาดตะแก้วนะครับวันนี้ไปซุ่มแต่เช้าเลยก็ถือว่าประสบความสำเร็จดี มีนกตะกรุมที่อยู่ในธรรมชาตินะครับเราบิน อยู่กับมวลอากาศเนี่ยสามตัวสามตัวแรกแล้วช่วงสายๆก็มีเพิ่มอีกนะเดี๋ยวจะไปดูภาพ เราต้องดูรูปนะว่าที่ record มานะมันจำนวนเท่าไหร่ของพี่ชัวร์
ได้ผมที่ผมนับมาเจ็ดเจ็ด
เออ
เจ็ดตัว
ตอนถ่ายมันมีเข้าแคบเข้ากว้าง
เพียบินมา อืม
นะครับหน้าหน้าซุ้มบารมีวันนี้มีกระสานวล
กระสานวลมาแล้วมียางโทนน้อย
อ่าฮะ
มาอยู่ข้างบายประมาณฟุตกว่าๆแล้วกินตั๊กแตนอยู่ข้างบาย
ผมย้ายกล้องไม่ได้มีหัวขวานอยู่ตรงกิ่งไม้กกกกกกไม่กล้าย้ายก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวแคมป์วันนี้เราจะย้ายไปนอนอีกจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงหาดตะแก้วเนี่ยพรุ่งนี้เช้าอาจจะกลับมาซุ่มถ่ายเหมือนเดิม
มาทุกวัน
มาทุกวัน
มาซ้ำ
ไปไปดีกว่าฝนเมฆฝนมาเนี่ยกำลังจะลงแล้ว หิวข้าว
ไม่ได้ และการติดเครื่องลุง
ก็ช่วงนี้เราทำงานค่อนข้างยากครับเพราะว่าบนเกาะเนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะพอน้ำเยอะเนี่ยนกก็จะกระจายไปทุกที่ นี่สังเกตได้ว่าอันนี้คือทางที่รถผ่านเนี่ยรอยรถอีแต๊ก นี่มีรอยกวางเนี่ยใหม่ๆแล้วก็ถัดมานิดเดียว นี่ครับไซส์ไซส์นี้มี เจ้าของมีอย่างเดียวก็คือนก เนี่ยเท่ามือผม นกตะกรุม แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่เราเหมาะที่จะซุ่มก็คือจุดเดิมเนี่ยแหละครับที่ที่เราซุ่มไปแล้วเพราะมันมีโอกาสจะเห็นเปิดกว้างอันอื่นมีโอกาสลงแต่ว่าเรานั่งแล้วไม่ได้ภาพแน่ๆก็เดี๋ยววัดดวงครับนั่งที่นั่นที่เดียวทุกเช้า หวังว่าจะได้สักวัน
มีมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็นั่งพูดคุยกันก่อนเดินเดินทางเข้าพื้นที่ที่เกาะพระทองเนี่ยนะครับ ถ้าดูในแผนที่โลกเนี่ยมหาสมุทรอินเดียจะคั่นกลางระหว่างทวีปแอฟริกาแล้วก็ทวีปเอเชียของเรานะครับพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเกาะพระทองถ้าหลายคน search จาก Google ก็ดีหรือบางคนอาจจะเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วประมาณปี สี่สิบ ปลายๆนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก เนี่ย จะพบว่ามีจุดไฮไลท์อยู่อันหนึ่งบนเกาะพระทองก็คือทุ่งหญ้าลักษณะเดียวกับทุ่งหญ้าสวรรณาที่ทวีปแอฟริกาเคนยาแทนซาเนียลักษณะใกล้เคียงกันมากรวมทั้งต้นไม้ที่มาจาก มีสายพันธุ์เดียวกับทวีปแอฟริกาคือต้นอาคาเซียเราจะเห็นสัตว์ป่าเช่นยีราฟเนี่ยกินต้นพวกนี้เป็นอาหารบ่อยมากปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นที่เกาะพระทองซึ่งอยู่คนละทวีปเลย ข้อสันนิษฐานที่น่าจะใกล้เคียงที่สุดก็คือการเชื่อมโยงของแผ่นดินเมื่อหลายล้านปีมาแล้วนะครับ การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกทำให้พื้นแผ่นดินแยกตัวห่างออกจากกันแล้วก็การเชื่อมถึงกันด้วยทะเลก็คือมหาสมุทรอินเดียนั่นเองก็เป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจมากๆเหมือนกับเราคุยเรื่องนกเงือกกับอาจารย์พิไลภูลสวัสดิ์ก็บอกว่าการเดินทางของเมล็ดพันธุ์บางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากนกเงือกมีการเชื่อมโยงโดยธรรมชาติต่อธรรมชาติก็เป็นภารกิจหนึ่งที่เราจะเข้ามาเฝ้าสังเกตการทำงานตลอดเจ็ดวันบนเกาะแห่งนี้ รวมทั้งข้อมูลใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอย่างเช่นป่าสนที่เกิดขึ้นหลังจาก ภัยสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้สภาพแวดล้อมหลายอย่างเปลี่ยนไปแล้วก็ส่งผลถึงวิถีชีวิตของ สัตว์ป่าและระบบนิเวศบนเกาะแห่งนี้ด้วยครับภารกิจที่แปดบนเกาะพระทองครับเรายังมีแนวคิดเดิมก็คือการเชิญช่างภาพรับเชิญมาช่วยสร้างสีสันแล้วก็ช่วยกันทำงาน ให้ไอเดียในแง่มุมต่างๆด้วยนะครับคราวนี้ได้เพื่อนคุณบารมีที่เป็นช่างภาพ ระดับอาชีพแล้วก็มีผลงานระดับโลกด้วยจะเป็นใครเดี๋ยวติดตามกันในการทำงานตลอดเจ็ดวันครับ ภารกิจที่แปดของ Full Frame ช่างภาพสุดขั้วอยู่ที่เกาะพระทอง
ครับ
สนุกมากๆทริปนี้เรายังรักษาคอนเซปต์เดิมครับมีช่างภาพรับเชิญมาช่วยกันทำภารกิจในพื้นที่นะครับคุณอรุณร้อยศรีคุณยิวอยู่กับเราสองสามวันแล้ว นะครับอรุณเป็นช่างภาพ สัตว์ป่าสิ่งแวดล้อมธรรมชาติแนวนี้เนาะ
ครับเป็นเรื่องภาพสารคดีแนว
ครับ
เน้นไปทางแนวธรรมชาติ
กี่ปีแล้วอ่ะ
ถ้านับจากเริ่มทำ ประมาณเก้าปีถึงสิบปี
เก้า เกือบสิบปีแล้วในอาชีพนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ไปมาทุกหนแห่งในเมืองไทย
ก็ทั่วประเทศ
<laughs> น่าอิจฉามาก <laughs> เกาะพระทองนี่มารอบที่เท่าไหร่ละ
อันนี้ครั้งที่สามครับ
สามแล้วเหรอ
ครับ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหมสภาพแวดล้อม
อ่าภูมิประเทศเหมือนเดิมนะแล้วทีนี้
อืมอืม
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ที่แปลกตาไปคือพันไม้ที่มันขึ้น
ครับ เหรอ
ซึ่งถามจากจากชาวบ้านที่เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าสึนามิ
อ่าอ่า อ๋อ
อ่า
มีการเปลี่ยนแปลง
หาเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาสนก็มางอกอยู่กลางเกาะต้นเสม็ดก็จะหนาขึ้น
เออต้นสนที่เรานั่งรถอีแต๊กผ่านไปนั่นแหละฮะ
ใช่
นั่นคือเมื่อก่อนไม่มีตรงนั้น
ไม่ก่อนไม่มี
โอ้โหอาชีพช่างภาพ wildlife เออเรียกประมาณนี้แล้วกันนะธรรมชาติสัตว์ป่าเออใช่ไหมเริ่มต้นนานหรือยัง
ไปแล้วครับ ผมเริ่มที่ปีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็เป็นช่างภาพประจำกองบรรณาธิการนิตยสาร Thailand Advanced Thailand Geographic ครับ
เอ ที จี
เอ ที จี
ยุคนั้นจะมีเล่มเดียวที่ character ชัดมากก็รู้จักพี่หนูสกลพันนา
รู้จักพี่ๆครับเป็นต้นแบบหลายคน
เออ บารมีเต็มบุญเกียรติ
พี่บารมีพี่ก้องครับ
ช่างภาพสุดขั้ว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 
ตัวดีเลยครับ
ตัวนี้แหละ เฮ้ยอันนี้
พี่พี่
ไอ้ต้องมีเอ็กซ์ต้านะ
พี่กั๊กกุลพัฒน์สรลำ
โอ้นี่นี่คือช่างภาพรับเชิญของ Full Frame ทั้งนั้นเลย
ครับโจทย์เก่าผมด้วยทั้งนั้น
จนเก่าด้วยนะครับเราครับ ไอ้ต้องหลังใหม่ เอ๊ะบารมีเขาทำกับกลุ่มหนุมานโฟโต้มาก่อนนี้
ใช่ครับ
เป็นช่างภาพ wildlife ทั้งหมดเลย
อ่าไม่ครับพอเรามีประสบการณ์ระดับหนึ่งก็มีการรวมตัวกันครับตอนนั้นเป็นรวมรวมตัวกันในสายงานช่างภาพสารคดีครับอ่า
ครับ อืมอืมอืม อืม อืมเป็นช่างภาพสารคดีนะเพราะว่า
ใช่ครับ
มีสายอื่นด้วยที่นอกจากเรื่องธรรมชาติ
มีสายอื่น แต่แต่ช่วงแรกที่ที่รวมกันก็ก็มีหลักๆที่ที่รู้จักกันดีก็คือพี่ก้องใช่ไหมครับแล้วก็พี่ๆอีกอีกแปดคน
ครับ ครับ อืม
จากนั้นก็จะเน้นหนักไปทางสายธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็มีสายข่าวบ้าง
ครับ สายข่าวบ้าง
ครับ
มาร่วมกันทีนี้ก็พัฒนามาถึงอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเทน
ใช่ครับก็มีการ เปลี่ยน renovate ใหม่
ครับครับเทนโฟโต้
เรียกว่าอะไรก็เป็น
ครับ
ตั้งชื่อกลุ่มเป็นเป็นกลุ่ม Ten Photo ก็มีการขยายสมาชิกรับสมาชิกมาเพิ่มครับแล้วก็งานกว้างขึ้น
ครับ ครับ อืมอืม อืมอรุณทำมีผลงานของตัวเองด้วยที่เป็นผลงานเดี่ยว
ก็มีครับ
ครับ
ทั้งงานสารคดีแล้วก็เป็นงานสื่อองค์กร
อืมอืม
มี
เช่นอะไรมั่งอ่ะ
ถ้าเป็นสารคดีก็ เป็น
อันนี้ลง magazine
magazine ทั้ง National Geographic ครับ
อ่า โอ้ เป็นคอลัมน์
ครับ
เป็นคอลัมน์
ออกสารคดี ว่างก็มีครับ
ครับ นัทจีโอนี่งานยากไหมอ่ะกว่าที่เขาจะเอางานคนไทยไปลงได้นี่แบบ
โดยส่วนตัวผมก็คิดว่าค่อนข้างจะ เน้นเรื่องภาพพอสมควรเน้นมากเลยครับ
ครับ
ก็เขาไม่แคร์เลยว่า เราทำงานยากแค่ไหน
อ้าว เออ
จะมาเข้าป่าเข้าดงอะไร
จะภาพแทบตายยังไงก็ไม่ไม่สนใช่ป่ะ
ถ้าภาพไม่ถึงก็ไม่ถึงในเกณฑ์ที่ของเขาในสไตล์ของ
เออ อ๋อเหรอ
Nat Geo
อันนี้เขาเขาต้องส่งกลับไปให้บกทางนู้น
ใช่ครับทุกเรื่องเขาจะต้องส่งชุดภาพไปให้บรรณาธิการที่เขาดูแลเรียกว่า
เลือกเองใช่ไหม ครับ ครับ
local ก็คือประเทศที่ยกเว้นอเมริกาครับ
อือฮึ อืมอืมอืม
ก็จะมีบรรณาธิการภาพที่ดูแล
อืมอืมต้องเลือก
ซึ่งก็จะตรวจดูว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ กันภาพที่เราเห็นใน National Geographic ภาษาไทย
ครับ
ที่เป็นงานคนไทยทั้งเขียนแล้วก็ภาพถ่ายถูกส่งไปตรวจก่อน
ต้องผ่านการตรวจครับ
ใช่ไหม ได้มาตรฐานสากลของ Nat Geo ไม่ง่ายเลยนะ ไม่ง่ายเลย
ก็เอาหืดขึ้นคอครับบางทีเก็บแล้วเก็บอีกเก็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เออ ครับ แต่ก็เป็นเครดิตการทำงานที่น่าภูมิใจนะเพราะว่าก็เป็นหนังสือที่มีคนอ่านเยอะพอสมควรแล้วก็การทำงานถือว่าระดับสากลแหละ เออระดับสากลละ ทริปทำงานบนเกาะพระทองจังหวัดพังงาอย่างสนุกสนานเช่นเคย
ครับผม
เอ่อเรามีเรามี full shot ที่เป็นที่เป็น subject main ของเราทริปนี้ก็คือนกตะกรุมสวยงามบินเข้าหากล้องไปแล้ว
ใช่แล้ว ครับผม
วันนี้ full shot พิเศษครับภาพนิ่งก็ไม่ใช่วิดีโอก็ไม่เชิง
อ่า
<laughs> เป็นการผสม
ลักลั่นกันเล็กน้อย
เล็กเล็กน้อยอ่าว่ามาเลย
ก็ระหว่างที่เราไปทำงานหลายๆที่นะครับเรา อาจจะต้องไปแคมป์บ้างต้องไปนอนเพื่อที่จะ
อืม
ถ่ายให้ทันแสงเช้าต้องไปเฝ้า นกตั้งแต่เช้า
อืม
ทีนี้ภาพที่มันจะ บอกถึงการเปลี่ยนของเวลา
อืม
แล้วก็มีประโยชน์ในการนำมาทำเป็นช็อตเขาเรียกช็อตเชื่อมต่อช็อต transition ก็คือภาพที่เราเรียกลักษณะว่า
อ่าฮะ
time lapse
อืม
time lapse ก็คือการถ่ายภาพนิ่งครับ สามารถถ่ายได้ทั้งกลางวันเย็นแต่ในในในรูปที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นการถ่ายตอนกลางคืนอ่าโดยใช้ไฟจาก หลากหลายแสงมากเลย เราถ่ายเป็นเฟรมเนี่ยครับแล้วก็ต่อเนื่องโดยใช้อ่าตัวฟังก์ชันของกล้องก็ได้ใช้สายลั่นเฉพาะก็ได้
อืม ซึ่งเป็นรีโมท
ถ่ายต่อเนื่องอ่าตั้งเวลาถ่ายไว้แชะแชะแชะ
ตั้งเวลาตั้งเวลาได้ครับ ครับ
ทุกๆหนึ่งวิ
อืม
อ่ามันก็จะถ่ายภาพไปปกติ
อืม
อ่าอย่างน้อยก็ควรจะสักสองร้อยกว่าเฟรมเป็นเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะพอรวมภาพปุ๊บเนี่ยมันจะได้เนื้องานในระดับหนึ่งประมาณสัก
ครับ อืม
สิบวิอ่าครับ
สิบวินาทีครับ
ก็คือกลายมาเป็น full shot ภาพนี้ก็คือ
อืม อืม อันนี้ภาพ time lapse
เป็น ใช่มันก็จะเห็นเมฆข้างหลังวิ่งเห็นดาวเนี่ยหมุนไปตามการหมุนของโลก
อืม
อ่าแล้วก็เห็นไฟบูบูของแคมป์เนี่ย
นะสีต้นไม้ดูออกชัดเลยนะ
อ่าสีแดงมั่งขาวมั่งแดงมั่งขาวมั่ง
ตรงไหนที่
ครับ
ที่กองไฟเรา
ใช่
โชนขึ้นมาเนี่ย
อ่ามันก็จะสวยงามอ่า
ก็จะชัดมากเลย นอกจากภาพนี้เราเรามีอีกอันหนึ่งนะอันนี้
ยังมีเป็นอ่าอันนี้ก็คือในการทำงานเนี่ยบางทีแบบโอ้โหฟ้าเคลียร์เลยสวย
เลนส์ห้าสิบมิลก็สามารถจะสร้างเฟรมแบบนี้ได้ถ้าเรารู้จักเลือกเฟรมนะครับส่วนใหญ่ก็บอกว่าต้องถ่ายทำแบบกลางคืนควรใช้เลนส์กว้างๆไว้ไว้ไว้ก่อน
ได้ครับ ผม ผมเคยถ่ายใหญ่สุดก็คือเลนส์ห้าร้อย
ห้าร้อยมิลลิเมตร
ห้าร้อยมิลเราเอาลองมาถ่ายใช่ใช่เคยถ่ายแล้ว
ตัวเนี้ย ใช่ไหม เอาไว้เป็น full shot บนหลังให้ดู
<laughs> ครับ
เผื่อนึกอะไรไม่ออก
ใช่
อ่ะอันนี้คือ time lapse ซึ่งบอกถึงการทำงานของพวกเราด้วย
ครับผม
อย่างที่บอกอันนี้คือภาพนิ่งซึ่งเอามาเรียงต่อให้กลายเป็นภาพวิดีโอ
ใช่ครับ
เห็นการเคลื่อนเปลี่ยนของเวลานะครับอันนี้คือภาพประทับใจช็อตประทับใจของบารมีเต็มบุญเกียรติทริปพังงาครับ
ครับอ่า full gear ครั้งนี้ เต็นท์พกพาครับสำหรับนอนคนเดียว ก็บางครั้งนะครับเราจะต้องทำงาน หลากหลายพื้นที่แล้วเราก็ต้องแยกกันหลายๆคน เต็นท์ตัวนี้ครับจะมีประโยชน์มากเพราะว่าเราสามารถ พก ไปในกระเป๋าเราได้พกไปในการเดินทางต่างๆโดยเฉพาะอย่างบางคนเนี่ยปั่นจักรยานทางไกลเต็นท์แบบนี้จะมีประโยชน์มากเพราะว่า แพคเกจจิ้งเนี่ยพอแพ็คมาแล้วเล็ก แล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยจะทำจากอลูมิเนียมซึ่งเบาทั้งสมอบกทั้งตัวโครงตัวเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง สองส่วนก็คือส่วนของตัวเต็นท์ซึ่งเป็นตะข่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดเราไป พักหลบฝนในศาลาแต่ว่าเราไม่อยากกางไฟชีทให้มันร้อนเราก็ถอดไฟชีทออกอากาศก็จะโปร่งแล้วก็กันแมลงได้ซึ่งเหมาะกับที่นี่ที่นี่คือตอนตอนช่วงเย็นจนหัวค่ำเนี่ยครับจะร้อนจัด แล้วก็ลมไม่ค่อยเคลื่อน ส่วนตอนเช้าเนี่ยอ่าเช้าประมาณสักตีสามตีสี่เนี่ยอาจจะเริ่มมีน้ำค้างน้ำค้างแรง ถ้าเกิดเราตอนเราถ่ายรูปเปิดถ่ายภาพทำแลบเนี่ยครับอ่าเราก็อาจจะหนีพวกแมลงพวกยุงเนี่ยเข้าไปในมุ้ง แต่พอเราจะนอนเนี่ยเราก็ค่อยใส่ไอตัวไฟชีตลงมา ประกอบง่ายครับ มันจะเป็นมุ้ง แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำค้างเราก็ปิดตัวนี้ลงมา อ่าแล้วก็ บางเวลาถ้าเกิดเราอยากจะกางแค่นิดเดียวเราก็ม้วนขึ้นไปมันจะมีตัวล็อกอยู่ ตัวเต็นท์เนี่ยจะเป็น ไม่กว้างมากไม่ยาวมากแล้วก็ นอนพอดีคนคนหนึ่งแล้วก็ใส่ของได้ถ้าร้อนมากเนี่ย เราก็กางแบบนี้ไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตรงกันข้ามเลยไปอินทนนท์เรากางนี่ติดปิดหมดอ่ามันก็ช่วยป้องกันลมได้ดีครับผม สำหรับครั้งนี้ครับก็แนะนำเต็นท์ตัวนี้ครับเต็นท์ โซโล่คนเดียวสำหรับพกพาไปในทุกพื้นที่ครับ
ลักษณะการทำงานตลอด เจ็ด วันก็จะ แตกต่างหลากหลายกันไปนะครับแล้วแต่ subject ในแต่ละวันเราตื่นแต่เช้ามืดบันทึกภาพของพระอาทิตย์ขึ้นนอนกันดึกดื่นเพื่อถ่ายภาพดวงดาวมีลักษณะการถ่ายทำหลายๆแบบนะครับตั้งกล้องทิ้งไว้บ้าง รวมทั้งในช่วงกลางวันก็อาจจะแยกย้ายกันไปซุ่มดูสัตว์ในจุดต่างๆทั้งนกตะกรุมเองแล้วก็สัตว์พื้นถิ่น สองสาม อย่าง นะครับ ส่วนที่เรื่องที่พักที่กินไม่ค่อยมีปัญหาครับมีชาวบ้านที่ให้บริการเรื่องที่พักแล้วก็ทำอาหารเป็นมื้อๆให้เรากิน รวมทั้งการมานอนเต็นท์ในหลายๆจุดด้วยเกือบจะย้ายกันแทบทุกคืนเลยทีเดียวก็น่าจะเป็นภารกิจหนึ่งที่มีอะไรกลับไปให้ดูกันตลอดเวลาในช่วง เจ็ด วันการทำงานนี่คือทริปที่ แปด ภารกิจที่ แปด ของ Full Frame ช่างภาพสุดขั้วบนเกาะพระทองจังหวัดพังงาครับ
เกาะพระทองเป็นเกาะที่มีความหลากหลายของสภาพพื้นที่ป่าหลากหลายมากครับเพราะว่า ไล่รวมมาเนี่ยมีตั้งแต่ป่าชายเลนป่าชายหาดป่าทุ่งหญ้าป่าพรุ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหลอมรวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันทำให้เกิด ภาพของภูมิทัศน์ที่สวยงามแตกต่างกันไปอย่างทุ่งหญ้าเนี่ยก็จะเป็นทุ่งหญ้าพอช่วงเช้าช่วงเย็นจะเป็นแสงสีทองแล้วก็มีต้นเสม็ดขาวเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเราเรียกว่าป่าทุ่งหญ้าเนี่ยก็คือป่าสะวันนาแล้วก็ เชื่อมต่อกับแหล่งน้ำเชื่อมต่อกับพรุเชื่อมต่อกับป่าชายหาดซึ่งหาดทราย ที่เราเห็นเนี่ยครับจะยาวสุดลูกหูลูกตาแล้วก็เป็นแหล่งที่สำคัญในการวางไข่ของเต่าทะเลหลากหลายชนิด เพราะฉะนั้นในพื้นที่รวมๆทั้งหมดเนี่ยครับก็จะเป็นพื้นที่หากินที่สำคัญของนกตะกรุม อ่าบนบนเกาะเนี่ยตามทุ่งหญ้าเนี่ยมีกวางป่า แล้วก็ทางป่าชายหาดเนี่ยก็คือหาดทรายที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งทำรังวางไข่ที่สำคัญของเต่าทะเลครับ
อ่าสึนามิเสียงดังมา เหมือนกับ เฮลิคอปเตอร์ลุงได้ยินมันเฮลิคอปเตอร์แต่ว่า
อืม
ลุงก็เออ นั่งฟังอยู่ แล้วก็ อยู่สักพักมันก็ เสียงเงียบไป เพราะว่าอยู่สักพักมันมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ถึงลุงว่า อาจว่าเฮลิคอปเตอร์มันจะลงหน้าหาดหลายลำแล้ว
อ๋อ คือไม่รู้
เออไม่รู้
นึกว่าเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์
ครับหลังก็ลุง จะวิ่งไปดู วิ่งกลับมาที่หน้าบ้านลุง
ครับ
หน้าบ้านลุงลุงก็บอก ลูกสะใภ้ว่าพายุมาอันนั้นแหละลุงไม่รู้ว่าเออสึนามิ
ครับ อ๋อ
ลุงว่าพายุมา มาน่ากลัวแล้ว
เห็นเป็นน้ำสูงขึ้นมาแล้วเหรอ
ครับเห็นเป็นน้ำแล้วนึกว่า
อ๋อ
เออเป็นพายุใหญ่ท่วมน้ำท่วมแล้ว
แล้วไม่ได้วิ่งหนีเหรอเดินไปเรื่อย
เดินไปที่เกาะที่แรกเดินไปก่อน
ๆอ๋อ
พอเดินไปก่อนเสร็จผมก็นึกว่าจะอาจจะไม่ทันแล้วผมก็กลับมา
อืม
สตาร์ทเครื่อง
อ๋อมาเอาอีแต๊กเนี่ย
เออมาวีเทคนี้แหละมาดำใหญ่เลยคิดว่าสูงสองเมตรได้ถ้าสองเมตรสามเมตรได้แหละ
อืม
มาถึงก็ ตุ้ม ลงมานี่เลยอ่ะ
ครับ
ลงที่ลูกสะใภ้ผมนั่งนี่แหละ
ครับ
กับหลานผมคนหนึ่งผมก็หันไปดูเฮ้ย ไม่เป็นไรวะ ผมไม่เป็นไรมันผมก็ ขับ พวงมาลัยไปด้วย
อืม
เดี๋ยวใจมันก็มาซ้อนเอาซ้อนเอาซ้อนเอาคนว่าเครื่องดับ
อืม
พอเครื่องดับ พอเครื่องดับผมก็เสียงลูกสะใภ้ก็ว่า บอกพ่อเอาลูกด้วย
อืม
เอาหลานนะนะ
ครับ
ผมก็จับหลานดิปุ๊บใส่เดียดพนี้แหละ เดียดที่เอวนะเดี๋ยวว่าเอว
อืม
ผมก็ปลิวไปเลยผมก็
อ๋อ
ปุ้มไปคนทิศคนทางลูกสะใภ้ก็ไม่รู้ไปไหนผมก็ ผมก็ไปติดอยู่ยอดพอ
ติดยอดเลยนะครับ
ยอดพอ
อ๋อ
ยอดพอหอ
กระเพาะ
เออพอหอต้มมาที่มันเป็นใบเป็นใบเห็นไหม
ใช่ที่เป็นหนามหนาม
เออเป็นน้ำหนามมันเลยผมไม่อยู่อยู่บนนั้นแหละ
ครับ
อ้ พอดีได้ได้รอดมา
อืม
ครับ
แล้วก็คือเป็นอีแต๊กคันนี้
ครับอีเทคคันนี้หลุดจากผมแล้วก็ไปเนียนเลย
อืม
ไปกระแทกกับต้นเม็ด
อืม
เนียนหมดเลยครับไม่เหลือเลยอืม
อืม